ครับขั้นตอนนี้เริ่มลงอัลจิเนตไปที่ใบหน้าจุดสังเกตก็คือจะมีการเว้นรูจมูกไว้จุดนี้ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษในการ ลงเริ่มแรกนะครับ อ้าวเชิญผสมเลยครับ หมดยังอัลจิเนต ถุงนี้ก็คือวัสดุเรียกว่าอัลจิเนตครับทำมาจากสาหร่ายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในวงการทันตกรรม เอาไว้หล่อฟันคนนะฮะในปากค่อนข้างปลอดภัยว่าทำมาจากสาหร่าย ทะเลเป็นวัสดุธรรมชาติ ตัวนี้ไอ้สาหร่ายที่เป็นชื่อสาหร่ายแอนจิแนนนี่ก็จะมีอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารด้วยนะครับที่เป็นประเภทที่เป็นวุ้นต่างๆ เนื้อของวัสดุเมื่อ ผสมแล้วก็จะเป็นยางเนื้อนิ่มๆฉีกขาดง่าย อันนี้ซูมไปที่นิ้วของนายแบบกำลังฉีกแอนจิเนตเล่นนะครับ มันจะนิ่มๆขาดๆอย่างนั้นนะครับ ลองดูด้วยตัวเองดูดิ นะเอาอยู่อยู่แล้วมอสเอาอยู่อยู่ ต้องกะน้ำหนักมือเอา เล่นไปเยอะเลยรอบนี้ <laughs> ไม่แหละได้ เดี๋ยวทำลามมาถึงบริเวณ หน้าอก แถว หัวนมเลยก็ได้เพราะว่าเรามีอัลจิเนตเหลือเยอะ ก็ปกติจารย์จะซ้ำที่ด้านบน โดยพยายามจะเว้นตรงสังเกตตรงรูจมูกไว้แล้วมันจะไหลลงมาข้างล่างอยู่แล้ว อย่างนี้นะครับ วัสดุก็จะไหลลงมาอันนี้สัดส่วนก็แล้วแต่ความชำนาญของผู้ผสมเหลว อันนี้ลงอัลจิเนตที่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรูหายใจอย่างที่บอกบริเวณนี้ นายแบบตื่นเต้นครับกำลังจับเล่นอยู่เลยด้านหลังจะเป็นเฟือกไม่มีอัลจิเนตนะครับเพื่อความรวดเร็ว หลังจากนั้นเราก็จะมาลงปูนปลาสเตอร์ที่บริเวณ โครงของอัลจิเนตและเฟือกด้านหลังเพื่อเป็นแม่พิมพ์เสริมความแข็งแรงนะครับ ก็ณตอนนี้ก็จะใช้สูตรว่าตีปูนเพียงแค่ครั้งเดียวเพื่อความรวดเร็วในการทำงาน จะไม่มีกระมังสองกระมังสาม อันนี้พิมพ์หน้าพิมพ์หลังเรียบร้อยนะครับตั้งการหน่อยตั้งการหน่อยนี่ นักมวยนะครับนักมวยอายุ13ฉายาก้าวไกลน้อยนะครับ พร้อมขึ้นชกครับอย่างนี้ไม่มีน็อกครับใส่หมวกกันน็อกไว้เรียบร้อย <laughs> โอเค มือลงได้ มีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังพิมพ์บริเวณหน้าใช้อัลจิเนตเพื่อปกป้องผิวนะฮะ ป้องกันความร้อนจากปูนปลาสเตอร์ พิมพ์ด้านหลังใช้เฟือกซึ่งไม่มีความร้อนเพื่อป้องกันความร้อน แต่พิมพ์ด้านนอกเราใช้ปูนปลาสเตอร์ ในกรณีนี้ใช้ตามมือซึ่งเขาจะร้อนหน่อยแต่เขาถูกปกป้องไว้ด้วยเฟือกและอัลจิเนตแล้วอันนี้ปูนนี้จะเซตเร็วหน่อย จะแข็งตัวเร็วหน่อย อีกประมาณ5 นาทีก็จะดึง แม่พิมพ์ออกจากตัวแบบแล้วนะครับ อันนี้กำลังถอดแบบอยู่นะครับ นั้นถอดเฟือกด้านหลังไปแล้วครับ
ถอดเลยบาสถอดเลยถอดหน้าเลย
อันนั้นด้านหน้าที่เห็นฟ้าๆคือตัวอัลจิเนต
ดึงช้าๆตรงหูมันจะบาง ค่อยๆฉีกออกเลย
อัลจิเนตก็จะนิ่มๆฉีกขาดง่าย แต่ถ้าปล่อยไว้นานจะเริ่ม แห้งและก็แข็งเหมือนเปลือกมังคุดนะครับ นี่ก็คือกระบวนการหล่อ กระบวนการที่เราทำแม่พิมพ์ก็คือที่ถ่ายไว้ขั้นต้น หลังจากนั้นก็หล่อ เป็นชิ้นงานเป็นต้นแบบเพื่อเอาไว้ศึกษารูปทรง ยังไงก็ต้องกลับมาปั้นอยู่ดีแต่เราจะมีแบบไว้ให้ดูที่เป็นปูนปลาสเตอร์
หึ แต่ที่ติดตรงไหน ติดไอ้นี่ติดก่อน ให้มันดูก่อน
ในแบบนะฮะก้าวไกลแกะใบหน้าตัวเองออกมาแล้วครับ ไหนลองยกเทียบ กับในแบบยืน เทียบหน้ากันหน่อยไหนทำท่าคล้ายๆกันหน่อยดิ เอาหน้าเรามาใกล้ๆหน่อย อันนี้เราก็ได้ต้นแบบเอาไว้ศึกษารูปทรงแล้วนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการหล่ออัลจิเนตของ <coughs> คณะศิลปวิจิตรซึ่งมีกระบวนการหล่อเอาไว้ศึกษารูปทรง สังเกตว่าพอเป็นปูนปลาสเตอร์เราจะเห็นค่าน้ำหนักต่างๆได้ง่ายขึ้นเยอะในแบบเราเอาหน้าเทียบอีกทีครับ หันหน้าไปทางด้านนี้ ก้มหน่อย หลับตาดิ <laughs>